ช่วงโพเพอย่างเงี้ยทำวางเลยนะครับ แล้วก็มานั่งรอดูก็ได้เอาหม้อแบตอะไรมาส่องดูก็ได้นะครับมันจะขึ้นมากินช่วงเย็นคือมันจะส่งกลิ่นหอมไปด้วยนะครับหนูจะมันจะเข้าเร็วมากเลยนะรุนแรงดีแน่นอนกำจัดหนูได้ยกสวนนะครับวันต่อไปรับรองไม่มีหนูแม้แต่ตัวเดียวจะวิ่งในสวนของเพื่อนนะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอกับสาระดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาเจอในเรื่องของวิธีกำจัดหนูนะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหม พื้นที่ที่ผมปลูกนะครับมันจะมีชุดอุปกรณ์ที่ผมตั้งไว้เนาะส่วนมากตอนเย็นเดินเข้าสวนจะมีหนูวิ่งตามเนี่ยวิ่งตามซอกซอกปูนพวกเนี้ย วิ่งเยอะนะครับ ทำวิธีการกำจัดหนูไปสองรอบสรุปตอนนี้คือหายเกลี้ยงเลยยิ่งในจุดที่ผมเก็บพวกเศษหญ้านะครับ เศษหญ้าเศษผ้าห่มนี่ผมนำมาปลูกผักนะยิ่งมากองไว้อย่างเงี้ยเพื่อนๆคิดว่าจะมีหนูไหมไม่เหลือนะครับ แล้วก็ในสวนยางนาของผม เป็นปุ๋ยหมักชั้นดีแบบนี้นะครับไม่เหลือมีหนูแน่นอนแต่ทำวิธีการกำจัดหนูไปคือคือมันหายจริงๆนะครับสังเกตมานั่งสังเกตหลายหลายหลายอาทิตย์และหลายๆวันแล้วนะครับไม่มีหนูมารบกวนเลยแล้วก็วันก่อนนะครับทำวิธีการกำจัดหนูไป ใช้เป็นข้าวนำมาทำนะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งใช้เป็นกล้วยนำมาทำ ทีนี้ก็เกิดการ เถียงกันขึ้นมาในเพื่อนๆของเรานะครับสรุปคือใช้ใช้กล้วยหรือว่าใช้ข้าวอันไหนดีกว่ากันนะครับคือมันต้องบอกอย่างนี้ว่าแล้วแต่ละพื้นที่มีนะครับใครไม่มีกล้วยใช้ข้าว ใครไม่มีข้าวใช้กล้วย ไม่มีทั้งสองอย่างมีเป็นขนมปังอยู่ต่างประเทศใช่ไหมใช้เป็นขนมปังนะครับประมาณนี้แหละใช้อะไรก็ได้ที่อาหารในแต่ละพื้นถิ่นที่หนู ในละแวกนั้นเขากินนะครับนำมาเป็นอาหารเนาะส่วนตัวยาในการกำจัดจะใช้เป็นตัวยาพาราแล้วก็ตัวยากันยุง ผมทำการแช่ไว้แล้วนะครับเอ้าทำไมตัวยาพารากับยากันยุงมันถึงกำจัดได้ เพื่อนๆรู้ไหมว่าสัตว์ที่มีขนาดเล็กนะครับมันไม่สามารถรับฤทธิ์ของยาพาราได้ เนาะ อ่าอันนี้ก็อธิบายไปหลายรอบแล้วนะครับอย่างเช่นประเภทของ แมวหมาอย่างเงี้ยไก่อย่างเงี้ย เอายาพาราเป็นเม็ดใส่เข้าไปไม่เหลือนะครับน้องจะน็อกทันทีนะครับยิ่งแมวเนี่ยผมผมเจอกับตัวเองเลยเนาะเพราะฉะนั้นเวลานำมากำจัด ตัวยากันยุง มันเป็น เพื่อนๆรู้ไหมว่าหนูมันกินยากันยุงนะ แต่มันกินเยอะไม่ได้นะครับ <laughs> เนาะอ่ะมามาเริ่มกันเลยวันนี้จะผสมให้ดูทั้งสองตัวเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเถียงกันเนาะ เริ่มแรกด้วยการนำยาพารานะครับ ข้าววันนี้ที่ผมนำมาประมาณสองช้อนสองช้อนแกงเนาะ ผมใช้ยาพาราเหมือนเดิมนะครับหนึ่งเม็ด ยาพาราหนึ่งเม็ด ใส่ นำไปตำก่อนอันดับแรก จะใช้ยากันยุงกับยาพารานะครับนำมาตำให้ละเอียด แบบนี้เนาะ ต่อไปใช้เป็นตัวยากันยุง ยากันยุงก็ไม่ต้องเยอะนะใส่เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ เออยากันยุงต้องนำมาแช่น้ำก่อนนะ นำมาแช่น้ำก่อน เพื่อให้เวลาเราเราย่อยมันจะได้ง่ายนะครับ เวลาทำก็ระวังเรื่องไก่เรื่อง นกเรื่องหมาเรื่องแมวนะครับมากินด้วย ทำการบดให้เป็นอย่างนี้เลย ต่อไป อ่ะกล้วยแล้วกัน กล้วยใช้หนึ่งลูก ก็มาทำการบดเหมือนกันนะ ทำไมถึงต้องบด ถ้าไม่บดนะครับใช้เป็นลูกอย่างเงี้ยมันจะเคลือบบริเวณนี้ไว้เฉยๆนะครับ ถึงแม้หนูจะมากินก็อาจจะไม่เป็นอะไรมากมายเนาะแต่ถ้าเราทำการบดมันจะเข้าไปถึงเนื้อเลย บดไปเลย กล้วยสักลูกหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าตัวกล้วยความหวานมันเยอะ เวลาทำไปทุกครั้งจะมีพวกมดอะไรมาด้วยนะครับ ก็ไม่อยากให้มีมดมาเนาะ แล้วต่อไปผมจะใส่ข้าวไปด้วย บดครั้งเดียวเลย เหมาะมากกับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องหนูนะครับ ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการกำจัด ใช้ตัวนี้แหละกำจัดนะครับ เอาเนี่ยผมขอเวลาบดแป๊บหนึ่งนะ จะได้ลักษณะนี้นะครับสูตรนี้ไม่เพียงเฉพาะหนูนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปป้ายใส่กับ ผนังบ้าน มันยังสามารถที่จะกำจัดประเภทของจิ้งจกตุ๊กแกได้อีกด้วยนะครับ ยิ่งถ้าจิ้งจกนะกินปุ๊บนั่งรอดูเลยนะครับร่วงทันทีแต่ถ้าจะเอาไปกำจัดจิ้งจกนะครับให้ เน้นป้ายบริเวณผนังที่มันไม่มีสีสีขาวนะ ให้ป้ายบริเวณจุดที่มัน อับๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นคราบเนาะเวลาเราใช้กล้วยแต่ถ้าใช้เป็นข้าวจะไม่เป็นไรเนาะแต่ถ้าใช้เป็นกล้วยเมื่อไหร่นี่จะป้ายตอนจุดสีขาวคือจะมีมดมาด้วยแล้วมันก็เป็นคราบด้วยนะครับมามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับให้เพื่อนไปหาจุดที่คิดว่าจะมีหนูมานะ แต่ก่อนตรงนี้หนูจะเยอะมากนะครับผมปลูกข้าวไว้ด้วยไง ปลูกข้าวไว้ตรงนี้นะครับแล้วหนูมันชอบมาไต่มาขึ้นมากินไง เนี่ย หลายรอบแล้วนะครับทำวิธีการกำจัดไปทีนี้ไม่มีการที่ว่าจะมีหนูมากินเลยนะครับปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเนาะ ตักข้าวมาเป็นก้อนแบบนี้เลยนี่อย่างนี้ แล้วมาวางตามจุด เขาจะขึ้นมากินเองนะครับเออช่วงเวลาในการทำควรทำในช่วงเย็นเนาะ ช่วงโพเพอย่างเงี้ยทำวางเลยนะครับแล้วก็มานั่งรอดูก็ได้เอาหม้อแบตอะไรมาส่องดูก็ได้นะครับมันจะขึ้นมากินเนาะพอกินสักวันหนึ่งปุ๊บอีกวันต่อไปจะไม่เห็นเลยนะครับแล้วก็จะไม่มีการมานอกบริเวณสวนเราให้เห็นให้ส่งกลิ่นเลยนะครับมันจะหายไปเลยผมก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะนี่บริเวณซอกปูน หนูชอบวิ่งมาตรงนี้มากเลย แต่พอทำไปเขาไม่มีแล้วนะ <laughs> แต่ก็จะวางให้ดูนะครับวิธีการวางก็ วางบริเวณพื้นดินนี่เลย เหมือนเดิมวางช่วงเย็นเนาะเน้นช่วงเย็นนะครับ ถ้าช่วงเช้ามันจะแห้งเกินไป ช่วงเย็นคือมันจะส่งกลิ่นหอมไปด้วยนะครับหนูจะมันจะเข้าเร็วมากเลยนะนี่ตรงจุดที่ผมว่าเมื่อกี้เนาะจุดที่ผมทิ้งขยะนะ จะมีหนูเต็มเลยจะเป็นที่พักหนูเลยแหละแต่พอทำสูตรนี้ไปหายเกลี้ยงนะครับ นำตัวยาของเรามาเลย แบบนี้ มาวางไว้เลย รุนแรงดีแน่นอนกำจัดหนูได้ยกสวนนะครับวันต่อไปรับรองไม่มีหนูแม้แต่ตัวเดียวจะวิ่งในสวนของเพื่อนนะ วันนี้มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับผมยังมีวิธีในการทำเกษตรที่จะรอนำเสนอให้เพื่อนดูอีกหลากหลายรูปแบบมากนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้นะฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกของกลุ่มของพวกเรานะครับที่เผื่อบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหนูบุกสวนบุกบ้านเข้าตามรถอย่างเงี้ยเนาะ นำไปทำตามกันเนาะได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังในกลุ่มของพวกเรานะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ